สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิกานต์ เกริกอิสริยะ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์แปดเก้าสี่ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาย Kantapong UDOMSILP ครับ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์แปดสามห้า ครับผม ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการอธิบายการบ้านครั้งที่ สาม ข้อที่ สอง ครับ ซึ่งโจทย์ก็คือการทำงานของ I O แบบที่ไม่มี Memory Request แล้วก็ I O Request ครับ เรามาดูการทำงานกันนะครับ ถ้าหากเราตัด Memory Request แล้วก็ I O Request เนี่ย เราจะทำอย่างไรได้บ้าง เรามาเริ่มกันที่ตัวของ ซี พี ยู กันก่อนนะครับ ในตัวของ ซี พี ยู เนี่ยครับ จากที่เราทราบกันดีนะครับ ในข้อก่อนหน้าที่เราต่อตัว ซี พี ยู เข้ากับ ROM และ RAM นะครับ โดยที่ ROM และ RAM ที่เรานำมาใช้เนี่ยครับเขาลงท้ายด้วยรหัส หกสี่ ครับ นั่นหมายความว่าตัว ซี พี ยู อะครับ เราจะเหลือขา เอ สิบสาม เอ สิบสี่ เอ สิบห้า ครับผม เอ่อ โดยที่ขา เอ สิบสาม เอ สิบสี่ เอ สิบห้า นะครับ เราจะใช้ใช้งานต่อไปนะครับ โดยที่เราจะไปเชื่อมกับ เอ่อ สาม to แปด decoder รหัส หนึ่งสามแปด ครับผม โดยที่เมื่อเราเชื่อมขา เอ สิบสาม เอ สิบสี่ เอ สิบห้า ไปที่ หนึ่งสามแปด แล้วครับ เขาจะให้ output ออกมาเป็น แปด แปด ตัวนะครับ ก็คือ วาย ศูนย์ ถึง วาย เจ็ด ครับผม โดยที่ วาย ศูนย์ ถึง วาย หก อะครับ เราจะใช้เชื่อมไปยังทั้ง ROM และ RAM รหัส หกสี่ ของเรานะครับ แล้วก็จะ แล้วก็เราจะเหลือ วาย เจ็ด ใช่ไหมครับ ซึ่ง วาย เจ็ด เนี่ยครับ เราจะไปใช้งานในส่วนถัดไปครับผม
ค่ะสำหรับ Y เจ็ดที่เหลืออยู่นะคะ เราก็จะนำมาเชื่อมกับขา จี สอง เอ นั่นเองที่ decoder สาม to แปด เบอร์ หนึ่งสามแปด นั่นเองค่ะ ทั้งสองตัวเลย เราจะใช้ทั้งหมดทั้งหมดสองตัวนั่นเองค่ะ โดยตัวแรกนะคะ เราก็จะเอา จี สอง บี ไปเชื่อมกับขา write นั่นเองค่ะ แต่ตัวที่สองนะคะ เราก็จะนำ จี สอง บี ไปเชื่อมกับขา read นั่นเอง ซึ่ง output ที่ได้ออกมานะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด ตัวนั่นเอง เราจะนำ output ที่ได้ออกมาเนี่ยค่ะ ไปเชื่อมกับ ไอ ซี เบอร์ สองสี่สี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็น buffer แปด บิตนั่นเองค่ะ เป็น buffer ในลักษณะนี้นั่นเอง อันนี้ขออนุญาตเขียนย่อนะคะ ก็จะเป็น buffer รับเข้ามา แล้วก็มีขา G นั่นเองค่ะ แล้วก็ขา G อันนี้เป็นขา G นะคะ ก็เราจะนำ output ที่ได้มาเชื่อมกับ สองสี่สี่ ทั้งคู่เลยค่ะ แต่ว่าในตัวที่เป็นตัว read นะคะ เราก็จะนำ output ที่ได้ออกมาเนี่ย จากเบอร์ สองสี่สี่ ไปเชื่อมกับคีย์บอร์ดค่ะ ส่วน output ที่ได้จาก write นะคะ โดยออกมาจาก สองสี่สี่ เราก็จะนำไปเชื่อมกับ แอล อี ดี นั่นเอง ก็สำหรับการบ้านในครั้งที่สามในข้อที่สองนะคะ ก็คือ ถ้าเราไม่ใช้ Memory Request แล้วก็ I O Request เราสามารถทำได้แบบวิธีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ก็ขอจบการอธิบายการบ้านในนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ